สวัสดีครับพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยทุกท่านครับ ผมดีเจ1ครับเชียงใหม่เลี้ยวซ้าย ต้องถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาพูดคุยสนทนากับพี่น้องในวันนี้ครับก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวสักหน่อยครับว่า เป็นใครมาจากไหนครับเพราะชื่ออาจจะไม่ได้คุ้นหูท่านผู้ฟังหลายๆท่านครับ ปกติผมจัดรายการวิทยุนะครับที่เชียงใหม่ก็จะจัดเป็นภาษาคำเมืองนะครับพูดภาษาเหนือ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดภาษาที่ถนัดแล้วกันนะครับเป็นภาษาคำเมืองภาษาเหนือครับภาษา ของคนเชียงใหม่คนล้านนาครับ ผมเป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนนะครับเคยจัดรายการวิทยุชุมชนอยู่ที่คลื่น รักเชียงใหม่51จัดอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ก็หยุดจัดรายการมาเมินแล้วนะครับ เลิกจัดเพราะว่าหลังจากการสลายการชุมนุมเมื่อปี53ที่ราชประสงค์ครับ พอดีชื่อผมไปติดอยู่ในผังล้มเจ้า ผังล้มเจ้าที่ไปอุปโลกขึ้นมาโดยสช.แหละครับมีชื่อติดรากแห่ไปกับเปิ้ลตัว ก็เลยต้องหยุดจัดรายการวิทยุไปสถานีเปิ้ลก็พยายามให้ที่จัดนะฮะเนื่องจากว่า มันมีผลต่อการเพ่งเล็งเรื่องราวของการสถาบันการล้มสถาบันครับ จากนั้นผมก็ไปทำสถานีวิทยุชุมชนนะครับสร้างสรรค์สังคมเชียงใหม่ทำเองนะครับร่วมกันบริจาคตั้งกันเองจากพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ต้องการจะฟังเนื้อหาสาระข่าวสารด้านการเมือง เพราะว่าช่วงนั้นนะครับช่วงที่หลังจากการปราบสลายการชุมนุมที่ราชประสงค์สถานีชุมชนที่เชียงใหม่ก็ เวลาสถานีก็ปิดไปครับแต่สถานีเปิดขึ้นมาก็มีแต่การเปิดเพลงเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดเยอะครับ เราอารมณ์นั้นก็คือว่ามันต้องเป็นอารมณ์ของการต่อสู้นะครับก็เลยพยายามจะดิ้นรนในการตั้งสถานีเองครับ เปิดสถานีวิทยุ สร้างสรรค์สังคมเชียงใหม่ครับคลื่น 99.15 แล้วก็มีการจัดรายการทางเว็บไซต์ตัวนะครับก็คือพ่วงกันไปทางเว็บไซต์เชียงใหม่เลี้ยวซ้ายนะครับรวมไปถึง จัดที่เว็บไซต์เล็กพลัสตัวเองครับ จัดได้สักพักหนึ่งก็ต้องหยุดจัดไปครับเนื่องจากมีคดีความทางการเมือง ส่วนตัวผมเองนะครับมีคดีความที่ถูกฟ้องนะครับเป็นคดีความ มั่นคงนะครับมาตรา 116 นะครับซึ่งเกี่ยวกับการปลุกระดมมวลชน เป็นคดีเดียวนะครับของเชียงใหม่ที่มีการฟ้องนักจัดรายการวิทยุแล้วก็ฟ้องแกนนำ คดีอื่นนี่มีการฟ้องจริงแต่อัยการก็ยังบอกฟ้องห้องหรือว่ายังเก็บเรื่องไว้ห้องหรือยกฟ้องห้อง มีคดีผมครับดีเจ1คดีเดียวที่ถูกฟ้องในช่วงปีหลังจากปราบหลังจากสลายการชุมนุมในปี53ครับซึ่งเป็นคดีเก่าเป็นคดีตั้งแต่ปี52แล้วด้วยซ้ำไปครับ ก็ต่อสู้คดีมา2ปี สุดท้ายก็ศาลชั้นต้นนะครับตัดสินว่าผิด แต่ก็คือรอลงอาญาไว้3ปีนะครับตัดสินวันที่5กันยายนปีที่แล้วนี่เองครับ ต้องไปรายงานตัวทุก3เดือนนะครับหลังจากที่มีการตัดสินคดี หลังจากนั้นครับผมก็กลับมาจัดรายการวิทยุอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คลื่น 107.0 เมกะเฮิรตซ์เชียงใหม่แต่ก็จัดได้เพียงช่วงสั้นๆเท่านั้นเองครับเนื่องจากว่า อาจจะมีข้อกังวลเนื่องจาก เนื้อหาที่ผมจัดเนี่ยจะไปกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทางสถานีวิทยุเพิ่นอาจจะเป็นห่วงนะครับเรื่องของความ ละเอียดอ่อนนะครับของเนื้อหาที่ผมจัดก็เลยต้องหยุดจัดรายการทางวิทยุชุมชนครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังคงจัดผ่านทางเว็บไซต์เชียงใหม่เลี้ยวซ้าย รวมถึงไปเปิด Facebook ครับเว็บเพจทางเลี่ยงเบี่ยงซ้ายนะครับทางเลี่ยงเว้นวรรคเบี่ยงซ้ายเข้าไปกดไลค์กันได้นะ ก็ถือว่าเป็น Facebook ที่เป็นช่องทางที่ผมใช้สื่อสารครับพี่น้องแฟนรายการที่เชียงใหม่ครับ หลังจากการรัฐประหาร 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผมมีชื่อนะครับคือไปรายงานตัวกับคสช.เป็นประกาศคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 5/2557 นะลงวันที่ 24 พฤษภาคม ก็เรียกได้ว่าหลังจากการรัฐประหาร 2 วันนะครับมีชื่อเรียกนักกิจกรรม อาจารย์นักวิชาการหลายๆคนนะครับ 35 ท่านไปรายงานตัว ก็ผมติดร่างแหไปตัวอีกครั้งหนึ่งครับเข้ารอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หลังจากที่ติดอยู่ในผังล้มเจ้า ชุดนั้นมีบุคคลสำคัญหลายคนเลยครับอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์สมศักดิ์ เจียมสกุล ที่มีคำสั่งถูกเรียกไปรายงานตัวด้วย ผมปฏิเสธนะครับที่จะไปรายงานตัว เหตุผลคงจะแตกต่างอย่างกับคนที่ไปรายงานตัวหลายๆคนนะครับเพราะว่า อันดับแรกเลยเป็นเรื่องความปลอดภัยที่เรากังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ แต่เรื่องหนึ่งคือเรื่องที่มันมีเหตุอันควรเลยนะครับที่ต้องไปรายงานตัวกับกลุ่มบุคคลที่ทำการรัฐประหาร ทำการปล้นอำนาจประชาชนนะครับ แถมข้อหนึ่งนี่ ผมเชื่อว่ามันมีอย่างที่จะสามารถการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราไปรายงานตัวแล้วเนี่ย เราจะบ่ถูกเพิ่มคดี อื่นๆนะครับโดยเฉพาะคดีเรื่องของมาตรา 112 ซึ่งผมก็ซุ่มเสี่ยงมาโดยตลอดนะฮะ ยิ่งเป็นปัญหาที่ต้องคบคิดอย่างมากครับในปัจจุบันนี้ครับ ก็เรื่องของคดีอาญามาตรา 112 นะครับที่เป็นที่กังวลกันอยู่อย่างที่ทราบกันดีนะครับมันก็จะมีเรื่องราวของ การกวาดล้าง อย่างเข้มงวดมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2549 หลังจากรัฐประหารคุณทักษิณชินวัตรมีการเกิดขึ้นของคดีนี้อย่างมากมายเลย สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับในการไปรายงานตัวเพราะว่าเราจัดรายการหนึ่งมีชื่อในผังล้มเจ้าตัวเองนะครับสองก็มักจะนำเรื่องราวของสถาบันนะครับมาอู้ในเชิงวิชาการนำบทความต่างๆของอาจารย์ ที่เป็นอู้เรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับมาขยายความให้ชาวบ้านได้รับฟังรวมถึงผมเคยเป็น ร่วมรณรงค์นะครับในการล่ารายชื่อแก้ไขกฎหมายอาญา112ครับกตก 112 ก็ถือว่ามีส่วนร่วม และเคยถูก บรรดานักล่าแม่มด แถวภาคเหนือนี่ล่าอยู่บ่อยครั้งเลย ก็เลยคิดว่าบ่ไปดีกว่านะครับ หลังจากที่ ผมทราบว่า ต้องไปรายงานตัวแล้ว ลำไปนะครับก็มีการหลบหนี คือตามสภาพนะครับ ก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อน ก็คงต้องหลบอยู่แถวๆนะครับพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ที่พอจะไปได้นะครับแถวบริเวณพื้นที่ถือว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากกันแล้วกันครับ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในประเทศไทยขณะนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างยิ่ง เพราะว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง ละเมิดอย่างรุนแรงและกว้างขวางตัวเอง คนที่อยู่ในประเทศได้ก็คือคนที่ ต้องยอมนะครับจะยอมด้วยความเต็มใจหรือบ่เต็มใจอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนคนที่ไม่ยอมนี่ก็จะถูกจัดการถูกไล่ล่าถูกคุกคามถูกจับกุมถูกข่มขู่ สารพัดเลยนะครับทั้งๆที่ไม่ได้ทำอย่างผิดเลย ถ้าเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับคงบ่ผิดนะครับแต่ว่านี่มันปกครองด้วยระบอบเผด็จการชัดเจนนะครับ การปกครองระบอบเผด็จการเนี่ยเราจึงสามารถจะหามาตรฐาน ที่มันเหมือนนานาประเทศได้ และนี่คือสถานการณ์จริงที่พี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า ปัจจุบันประเทศไทยไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับเป็นเผด็จการ เข้าใจตรงกันก่อนนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการเคลื่อนไหวต่อไปว่าจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปครับ เพราะว่าเผด็จการนะครับมีอำนาจเบ็ดเสร็จ จะทำอย่างก็ได้นะครับบอกว่าเรื่องนั้นจะบ่ถูกต้องจะไร้เหตุผลจะเลวระยำขนาดไหนครับ ผู้การเขาจะมานั่งค่อนแคะว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันผิดหรือไปหาความถูกต้องหรือมองประเด็นข้อพิพาทของเผด็จการ ทางเดียวนะครับที่จะโค่นล้มเผด็จการ ได้แบบเบ็ดเสร็จ ที่ผ่านมาจากตัวอย่างของประเทศที่มีการโค่นล้มเผด็จการได้คือการลุกฮือของประชาชน คำว่าลุกฮือนะฮะ ย่อมหมายถึงการลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจผู้ปกครองที่ฉ้อฉลนะฮะ อันต้องทำโดยประชาชนที่พร้อมใจกันเป็นจำนวนมากๆและต้องมาใจแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่อันนะครับ คงต้องลุกฮือกันเป็นมวลที่มากมายเลยที่สำคัญนะครับการลุกฮือนะครับต้องพัฒนาไปสู่กระบวนการทางการเมือง ที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นระบบที่มั่นคงต่อไปครับอย่างที่รัสเซียนะครับพรรคบอลเชวิกก็เคยทำมาแล้วนะครับหลังจากการปฏิวัติรัสเซียเนี่ย ที่ผ่านมาประเทศไทยเฮานะครับยังไม่เคยมีเหตุการณ์ที่พ้องกันว่าการลุกฮือประชาชน เลยสักครั้งเลยนะครับตั้งแต่ 14 ตุลาเนี่ยก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับพฤษภาปี 35 นะครับก็คือมีเงื่อนงำอยู่ดีนะครับถ้าสาวไปก็มีการจัดตั้งอย่างบางสิ่งบางอย่าง เหตุการณ์คนเสื้อแดงนะครับ ในปี 52-53 เองครับก็เป็นการจัดตั้งเฉพาะกลุ่มนะครับยังมาใจการเคลื่อนไหวของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการจะโค่นล้มเผด็จการ ที่สำคัญเลยนะครับเราต้องปลุกพวกเดียวกันเอง หมายถึงไปปลุกประชาชนนะครับมากกว่าจะไปหาวิธีจับผิดว่าเอ๊ะวันนี้ประยุทธ์อู้อย่างนะครับอู้ผิดอู้ถูกครับมันบ่ถูกต้องนะครับหรือว่าอันนี้มันผิดกฎหมายมันบ่ถูกต้องมันขัดต่อกฎหมาย อย่าลืมว่าชนชั้นใดครับเขียนกฎหมายก็เพื่อประโยชน์ของชนชั้นนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเผด็จการเขียนกฎหมายก็เพื่อประโยชน์ของเผด็จการเองนะ เราจะไปป่วยการหาข้อบกพร่องของเผด็จการว่ามันทำผิดลักซึ่งมันผิดอยู่แล้วนะครับผิดตั้งแต่การรัฐประหารแล้วผิดตั้งแต่การยึดอำนาจประชาชนนะครับผิดตั้งแต่การ ประมาณการละเมิดสิทธิมนุษยชน ผิดมาตลอดนะครับ ดังนั้น เผด็จการทำผิดไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เราควรจะมองถึงว่าจะทำอย่างไรที่จะ กำจัดเผด็จการนี้ได้แล้วก็ ต้องกำจัดได้อย่างถาวรมองดูรากเหง้าของปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรอย่างคือรากเหง้านะครับต้นต่อปัญหาเกิดจากอะไรอย่างคือต้นต่อนะครับ เข้าใจที่มันตรงก่อนเข้าใจสถานการณ์ที่มันตรงก่อนแล้วค่อยขยับขับเคลื่อนกระบวนการ จะได้เป็นเอกภาพนะครับเป็นแบบเดียวกันไปไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างแนวทางแล้วก็ มาก้นด่ากันนะครับสมัยก่อนว่าเฮ้ยมัน คนนั้นทำถูกคนนั้นทำผิดคนนี้สู้จริงคนนี้สู้บ่จริงนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราพยายามจะ อู้กันมาตลอด ที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของการนำขององค์กรใหญ่อย่างนปช.เป็นที่อู้กันมาตลอด ซ้ำๆซากๆนะครับหลายครั้งหลายหนแล้วว่า นปช.นะครับก็ได้นำพาพี่น้องประชาชนไปสู่หนทางที่ถูกต้องหรือว่านำผิดอย่างก็แล้วแต่ อันนี้เรื่องจริงๆเลยนะครับผมไม่เคยโทษแกนนำเลยนะครับไม่เคยโทษแกนนำเพราะว่าผมเคยคิดว่า เขาเป็นแกนนำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแน่นอนจะมีคนอาสาขึ้นมานำ ต้องการจะนำอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่ประชาชน อย่างผมนะผมจะ ดูว่าเฮ้ยคนนี้ใช่แกนนำหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่คือผมไม่ได้มองนปช.เป็นแกนนำตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ส่วนนักการเมืองเองเราบรรดาสสเองนะครับที่พยายามเข้ามาเล่นการเมืองแล้วก็มาทำมวลชน ผมก็ไม่เคยโทษนักการเมืองเพราะผมคิดว่า นักการเมืองเข้ามาเล่นการเมืองตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ได้ต้องการเข้ามาในการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องการเข้ามาในการ ทำประเทศเป็นประชาธิปไตยเหมือนที่ประชาชนต้องการคือเป้าหมายต่างกันนะครับแต่ว่าคือเป็นแนวร่วมคล้ายๆกัน ผมไม่เคยโทษมวลชนนะครับว่าใครมีแนวคิดที่จะก้าวหน้า ล้ำจากประชาชนส่วนใหญ่หรือว่าล้าหลัง ที่ตัวบัตันประชาชนถึงส่วนหนึ่งเพราะว่าสักวันเรื่องราวเหล่านี้นะครับต้องเรียนรู้ การเมืองก็เหมือนกันนะครับ มันเหมือนเราเรียนหนังสือนะ มีป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 มันมีการขึ้นจั๊นนะครับท่านผู้ฟังเวลานะครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์สถานการณ์จะเป็นเครื่องกล่อมเกลาให้เราเข้าใจตรงกัน สักวันนะครับ ข้อมูลข่าวสารผมเชื่อทุกคนนะครับ ต้องเรียนรู้เท่าทันกันหมด เพราะว่าจากข้อมูลที่เรารับฟังทุกวันจากสถานการณ์จริงนะครับ จากประสบการณ์ที่ประสบกันมา วันนี้หลายท่านหลายคนอย่างที่ผ่านมานะครับ หลายท่านหลายคนอาจจะมาเข้าใจว่าเหตุใดต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า คนไทยส่วนใหญ่เลยนะครับ ถูกการพรอพากันดามาหลายสิบปีนะครับ คือน้อยคนนะครับที่จะไปฮู้นอกเหนือจาก ตำรับตำราสอนผมว่าพรอพากันดามาทั้งในแบบเรียนการศึกษาทั้งในสื่อทุกอย่างเลยมีเสาอากาศมีแบบเรียน ที่เราซึมซับทุกวันนะครับ ผ่านสังคมผ่านวัฒนธรรมผ่านการอบรมต่างๆนานาเนี่ย มันจะทำให้คนคิดต่างจากนี้ครับคงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเราต้องค่อยๆค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ อาศัยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับทำให้คนเปลี่ยนความคิดต้องหา turning point ให้เจอนะครับผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม ประชาชนส่วนใหญ่เจอ turning point แล้วก็คงจะมีการขยับขับเปลี่ยนกันไป ผมมองว่าทุกฝ่ายเป็นแนวร่วม ตราบใดที่ไปถึงขนาดว่าจะไปชี้เป้าทำลายกันเองเป็นสายลับเป็นไส้สืบเป็นสายลับเป็นไส้ศึก อย่างนั้นก็รับมาได้นะครับ แต่ถ้าสู้นักสู้น้อย สู้บ่สู้สู้มากนะครับ เคยปราศัยบ่เคยปราศัย เคยชุมนุมบ่เคยชุมนุม แต่ว่าเคยติดตามข่าวสารน่ะ จะมากจะน้อย ผมถือว่าเป็นแนวร่วมนะครับ เราต้องมองข้ามประเด็นเล็กประเด็นน้อยเสมอเพราะเป้าหมายเราใหญ่กว่านั้น ที่สำคัญนะครับ มันไม่ใช่เป้าหมายของใครคนใดคนหนึ่ง มันควรจะเป็นเป้าหมายของพลเมืองทุกคนนะครับ ที่เราเข้าใจใน สิทธิของตัวเก่าว่า เราจะอยู่อย่างใดในระบอบประชาธิปไตยครับ ผมเบื่อนะครับที่ต้องเจอเรื่องราวของวงจรอุบาทเดิมๆเลยนะฮะ หลายครั้งหลายหนครับเราทราบกันดีว่าวงจรนี้มักจะนำพาให้คนวนกลับมาที่เดิมเสมอนะครับ ครั้งนี้คงจะแตกต่างจากครั้งก่อน เนื่องจากว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างครับ การสื่อสารเทคโนโลยีนะครับ เป็นโลกไร้พรมแดน โลกอินเทอร์เน็ต คุณไม่สามารถจะบล็อกข่าวสารได้ ไม่สามารถจะใช้สูตรดั้งเดิมที่เคยใช้ได้แล้วนะครับ สูตรเผาตำราฆ่าบัณฑิต <laughs> อันนี้เป็นเรื่องราวของเผด็จการที่ใช้มาตลอด ทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยจินซีฮ่องเต้นะครับ ยันมาถึงสมัยฮิตเลอร์มุสโสลินีก็แล้วแต่นะครับเผด็จการนะครับมักจะกลัวความจริงเสมอ เผด็จการมักจะกลัวคนที่คิดเป็น ดังนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องแปลก เผด็จการตัวพ่อเองครับอย่างจินซีฮ่องเต้เนี่ยก็เคยถึงขั้นสั่งให้เผาตำราฆ่าบัณฑิตมาแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวการปิดกั้น กลัวการวิจารณ์นะครับพยายามจะปิดกั้นการวิพากษ์วิจารณ์ฮ่องเต้นะครับโดยใช้วิธีการควบคุม ความคิดทุกประการที่แตกต่างจากตัวเก่า โดยมีการเผาตำรานะครับสมัยจินซีฮ่องเต้นี่เผาตำราเลยนะครับทุกอย่าง ยกเว้นตำราแพทย์นะครับตำราพยากรณ์และก็ตำราการเพาะปลูกที่เหลือนี่เผาหมดเลยนะครับ มีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการเปิดโรงเรียนเอกชนด้วย มีคำสั่งห้ามให้เรียนวิชาเกี่ยวกับแนวความคิด ของสำนักต่างๆนะครับ ทำให้บัณฑิตหลายคนเลยนะครับที่ยุคสมัยจินซีฮ่องเต้บ่พอใจออกมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ครับปรากฏว่าจินซีฮ่องเต้จับบัณฑิตไปประหารชีวิตนะครับฝังทั้งเป็นเลยกว่า500คน เช่นเดียวกันท่านผู้ฟังครับฮิตเลอร์เองนะครับเผด็จการฮิตเลอร์ก็ สมัยเรืองอำนาจใหม่ๆเนี่ยมีการเผาตำราหลายเล่มเลยนะครับ ตำราของโทมัสมันนะครับที่ถูกเผา สุดท้ายก็จบด้วยการสังหารชาวยิวนะครับเขามองว่าชาวยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่ อาจจะฮู้ตามฮิตเลอร์หรือเปล่านะฮะ มีการสังหารชาวยิวนับล้านคน เผด็จการไทยก็เหมือนกันท่านผู้ฟังครับที่ผ่านมามีการทำลายหนังสือทางความคิดเป็นหนังสือหลายเล่มหลายราวมีการปิดกั้น ท่านผู้ฟังเชื่อครับว่าหนังสือของฝ่ายซ้ายหลายๆเล่มเนี่ยเราสามารถจะหาอ่านได้ ในห้องสมุดทั่วไป อ่านได้ยากมากเลยนะครับต้องไป search หาครับทุกวันนี้ยังดีครับมี Google นะการมี Google นี่ทำให้เราเปิดโลกทัศน์ได้กว้างขวางมากๆเราสามารถ search หนังสือตำราจากเทคโนโลยีสมัยใหม่อินเทอร์เน็ตนะครับหาอ่านได้ถือว่านี้การปิดกั้นก็จะยากขึ้นต่อให้คุณจะไปบล็อกวิกิพีเดียนะครับเราก็มีโปรแกรมทะลวงบล็อกได้ <laughs> คือสามารถจะบล็อกทุกเครือข่ายครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นความพยายามครั้งสุดท้าย ของอำนาจเผด็จการที่พยายามดิ้นนะ สุดท้ายท่านผู้ฟังครับผมมองว่า อย่างก็แล้วแต่นะครับเมื่อคนมันสิ้นอำนาจไปแล้วนะ ก็เมื่อสิ้นอำนาจก็จะสิ้นเรื่องราวทรัพย์สมบัติ ความชั่วที่ได้ก่อขึ้นไว้แน่นอนครับแต่ว่าเมื่อนะครับก็จะถูกขุดประจานไปทั่วโลก หลายๆเรื่องหลายๆราวครับที่สามารถวิจารณ์ได้ในช่วงเวลาหนึ่งพอผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วเนี่ยก็จะถูกเจาะถูกขุดคุยออกมา ประวัติศาสตร์ครับจะถูกจารึกไปถึงเมินเลยยิ่งใครทำชั่วเท่าใดเนี่ย ทำด้านมืดสักใดนะครับก็จะถูกจารึกมากขึ้นเท่านั้น นานแสนนานครับยุคใดสมัยใดจะเป็นอดีตเป็นปัจจุบันก็แล้วแต่ครับจะมีการทำเป็นภาพยนตร์นะครับทำเป็นหนังสือเป็นมหากาพย์เลยนะ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ทำการกดขี่ผู้คนให้ยอมจำนน ว่าด้วยอำนาจอิทธิพลหรือว่าใช้แรงกายอะไรก็แล้วแต่ถ้าตั้งอยู่บนความไร้สติ ตั้งอยู่บนความยุติธรรมนะครับตั้งอยู่บนความมืดบอดและใจอวิชชาเนี่ย ย่อมนำพาไปสู่ความหายนะเมื่อถึงบั้นปลายชีวิต อันนี้เป็นสัจธรรมเลยครับท่านผู้ฟังที่ต้องประสบ กับ กันทุกคนเรื่องราวของเกิดแก่เจ็บตายนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวศีลธรรม ทำทุกข์มากทำชั่วมากนะครับจะตายก็ไม่ได้ตายนะครับต้องดิ้นรนต่อสู้ ทุรนทุรายครับกับโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เรา ทุกคนสามารถจะหลีกหนีพ้นกันได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องนี้มันเป็นสัจธรรม มันเป็นเรื่องเท็จจริง การเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นเรื่องราวที่ทุกคนสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ บ่มีใครที่จะหนีพ้นการเปลี่ยนแปลงได้ครับท่านผู้ฟัง มีคำกล่าวนะครับของศรีบุรพาบอกว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งนิรันดร์ ความเปลี่ยนแปลงย่อมบังเกิดขึ้นครับทั้งในชีวิตของเรา และในความเปลี่ยนไปของโลก เราจะต้องติดตามมันไปไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะครับเพราะว่ามันเป็นของจริง มันเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมา สัมผัสกับชีวิตของเราทุกคน แน่นอนทุกฟังครับการเปลี่ยนแปลงนี้บางที หลายคนก็กลัวนะครับ เราอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายๆครั้ง เราจำเป็นต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงนั้นครับจะมาถึง สิ่งที่ถึงตัวเราก่อนมักจะเป็นความกลัว หลายคนครับกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายๆคนกลัวที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งที่บางทีเราบ่ทราบด้วยซ้ำไปว่าฉากต่อไป ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นอย่างไร เราบ่ฮู้ด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าช่วงนี้พี่น้องประชาชนนะครับ ของเรานี่อยู่ในช่วงของการ คาบเกี่ยวอยู่ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่เกิดขึ้นในอนาคต บ่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดอย่างขึ้น บ่มีใครคาดเดาได้บ่มีนักวิเคราะห์คนไหนครับที่จะสามารถคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้ ว่าจะออกหน้าไหนจะมูจะจ้านี่มันตอบไปได้ เพราะว่าเหตุการณ์นี้บ่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนในรอบหลายสิบปี แล้วก็ในช่วงเวลานี้เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมก็ถือว่าขอแนะนำตัวอย่างคร่าวๆไปก่อนแล้วกันครับยังไม่ใช่การจัดรายการจริง ก่อนเนื่องจากว่าเครื่องมือเครื่องใช้ยังไม่พร้อมนะครับ คงประมาณอาทิตย์หน้านะครับจะจัดรายการแบบจริงๆได้ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอยู่จะกระจายครับ อยู่คนที่คนต่างนะครับตั้งแต่การรัฐประหารนี่ก็ต้องเอาไปกระจายหลายที่หลายทางเหลือเกินครับกว่าจะรวบรวมเก็บมาได้ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับ ดังนั้นคงประมาณอาทิตย์หน้านะครับประมาณวันพฤหัสหน้าคงจะสามารถพร้อมออกอากาศได้อย่างสมบูรณ์นะครับหวังว่าจะสมบูรณ์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับติดตามฟังกันได้ครับวันละ2ชั่วโมงนะครับเวลาก็ประมาณ 21 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาก็ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับวันศุกร์อาจจะเลื่อนเวลาหน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวดูเวลาชัดเจนอีกทีว่าจะเป็นเวลาไหน ก็รูปแบบรายการคงเป็นแบบเดิมครับที่ผมจัดรายการเป็นการวิเคราะห์ข่าว อัปเดตข่าวนะครับข่าวสารแต่ละวันการวิเคราะห์ข่าวมุมมองต่างๆนะครับ มีเพลงเพราะๆให้ฟังกันนะครับตามสไตล์ DJ1 นะครับก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ครับที่เว็บไซต์ npchsweden.org ฟังกันได้เลยนะครับวันนี้ ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังครับก่อนจากนี้ฝากคุณผู้ฟังไว้อย่างหนึ่ง รักษาสุขภาพกันไว้นะครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะฮะของคนเราทุกคน ทุกคนเกิดมามีชีวิตเดียวนะครับมีร่างกายเดียว รักษามันไว้นะครับคือแข็งแรงพยายามอย่าไปเครียดมันมาก กับเรื่องราวการเมืองต่างๆกินอาหารให้มีสุขภาพนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่าไปนอนดึกให้มากนะครับอย่าไป หมกมุ่นกับเรื่องราวที่บั่นทอนจิตใจเราให้มากนัก เราต้องทำนะครับเพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะมีอายุยืนยาว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ทำไม่ใช่เพื่อตัวเรา แต่ทำเพื่อ ถ้าเรามีชีวิตยืนยาวแล้วนะครับเราจะได้รอดูการเปลี่ยนแปลง รอดูการล่มสลาย ของเครือข่ายครับของระบอบที่มันทำร้ายที่มันเกาะมันสูบมันเป็นปลิงในประเทศไทยมาอย่างยาวนานให้เห็นกับตาของเราครับวันนี้ผมDJ1ลาไปแล้วนะครับโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
อย่าบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมพันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของเรา บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของเรา กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของเรา ปลุกผู้คนปลุกฝันสุวรรณของ เรา